เริ่มกันที่คู่แรกแพทณปภาและแฟนหนุ่มรุ่นน้องอย่างพีชานนท์ที่ทางแพทนั้นได้ถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานในทริปอิตาลีเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมสวมแหวนเพชรเม็ดโต สามจุดศูนย์สอง กะรัต ท่ามกลางคนในครอบครัวที่เป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้ อีกทั้งทางลูกชายน้องเรซซิ่งยังเป็นผู้กุมความลับนี้มาอย่างเนิ่นนานอีกด้วย กระทั่งวันเวลาผ่านไปความรักของทั้งคู่ก็เริ่มสุกงอมขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแพทก็ยอมใจอ่อนตั้งท้องลูกคนที่สองให้กับพีเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ฝ่ายชายอยากมีมานานมาก ส่วนน้องเรซซิ่งเองก็อยากมี baby ด้วยเช่นเดียวกัน อีกทั้งแพทยังได้เปิดใจเอาไว้ว่า ปีหน้าจะลองตั้งครรภ์อีกสักรอบเพื่อเป็นของขวัญให้เขา หลังจากที่โดนบิวมาประมาณหนึ่งปี ตอนนี้คิดว่าตัวเองโอเคแล้ว ด้วยร่างกายอายุ จริงๆเขาไม่ได้กดดัน แต่ความน่ารักของเขาและความที่เราเข้าใจเขาเยอะขึ้น ถ้ามีโอกาสสักครั้งเขาคงอยากจะมีลูก เราก็จะลองปล่อยแบบธรรมชาติดู และเราขอกันแล้วว่าอยากได้ลูกผู้ชายต่อมาเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แพทก็ได้ประกาศข่าวดีเรื่อง plan แต่งงาน โดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ และยังได้ขอพระราชทานน้ำสัง และจะมีงานเลี้ยงเกิดขึ้นภายหลังเสร็จพิธี ซึ่งแพทเองก็ยังได้บอกเอาไว้ว่า เรซซิ่งดีใจมากที่แม่เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว ไม่เท่านั้นยังได้เตรียม fitting ชุดเพื่อที่จะใส่ในวันงานจริง บอกเลยเป็นโมเมนต์ครอบครัวที่น่ารักมากๆ ทำเอาเหล่า เอฟ ซี ต่างแสดงความยินดีล่วงหน้ากันอย่างมากมาย มาต่อกันที่คู่ของแต้วณฐพรและหวานใจนักธุรกิจหมื่นล้านอย่างไฮโซณัยปรนัย ซึ่งเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านฝ่ายชายได้คุกเข่าขอแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก หลังจากคบหาดูใจกันมาถึง สี่ ปี เพราะมีบรรดาเพื่อนสนิทของทั้งสองฝ่ายเป็นสักขีพยานรักอีกด้วย ทำเอาแต้วถึงกับน้ำตาไหลดีใจเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ ต่อมาแต้วก็ได้ฤกษ์วิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ซึ่งทีมงานเน้นความเรียบง่ายและมีความเป็นสไตล์ของทั้งคู่ โดยแต้วได้บอกเอาไว้ว่า เอาที่ทุกอย่างมันลงตัวเพื่อให้ทุกฝ่ายแฮปปี้นั่นเอง ส่วนในเรื่องของการมีทายาทแต้วก็ได้เผยว่าซินแสมีฤกษ์มาให้ แต่ยังไงก็ต้องรอดูอีกที มันก็ยังคงเป็น plan ต่อไป แต่ยังไม่เร็วๆนี้ รู้มาแล้วว่าช่วงไหนก็รับเป็นโจทย์มาไว้เฉยๆ คิดว่าเรายังต้องการเวลาในการจัดการชีวิตทุกอย่างให้ลงตัวก่อน และช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงวันงานเต็มทีแล้ว ด้านแต้วก็ดูตื่นเต้นสุดๆ นับถอยหลังเดินสายแจกการงานแต่งให้กับเพื่อนและคนสนิท ท่ามกลางแฟนๆที่รอชมความสวยสะพรั่งของว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงกันอย่างมากมาย และคู่สุดท้ายนั้นเป็นคู่รักมาราธอนที่คบหามานานกันกว่า สิบ ปี อย่างลิลลี่ภัณฑิลาและนักร้องหนุ่มชินชินวุฒ ซึ่งทั้งคู่ฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกันมาอย่างมากมาย ทั้งสุขและทุกข์ก็ผ่านมันมาได้ด้วยความเข้าใจกันและกัน จนในที่สุดเมื่อช่วงปลายเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางชินก็ได้ทำการเซอร์ไพรส์ขอลิลลี่แต่งงานหลังวันครบรอบ สิบ ปี พร้อมสวมแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้าย และสร้างเรือนหอรอวันวิวาห์แล้ว อีกทั้งในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งคู่ได้ฤกษ์ดีจดทะเบียนสมรสเริ่มต้นชีวิตสามีภรรยาอย่างเป็นทางการ โดยตอนแรกทั้งคู่นั้นจะจัดงานแต่งขึ้นในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ แต่ได้มีการพูดคุยแล้ว ถ้าไม่แน่นอนก็อาจจะเลื่อนงานออกไปเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะปีนี้ค่อนข้างยุ่งกับงานกันทั้งคู่ส่วนเรื่องมีเบบีนั้นลิลลี่บอกเอาไว้ว่า จริงๆอยากมีเลย แต่เราบ้างานทั้งคู่ ถ้าจะมีลูกก็อยากให้เวลาและทุ่มเทกับตรงนี้ด้วย เพราะมันต้อง balance เรารู้สึกว่าเวลาเขาสอนเด็กๆ ความคิดหลายอย่างที่เราอยู่กับเขามาตลอด สิบ ปี มีช็อตหนึ่งที่มองหน้าเขา ถ้าวันหนึ่งที่มีลูก เราคิดว่าเราจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากที่มีสามีและพ่อของลูกที่ดีแน่นอน เรารู้เลยว่าทุกอย่างออกมาจากความคิดและแววตาของเขา